จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะ การจะมาชวนเพื่อนๆทำนี่เลยค่ะ ปีกไก่ทอดเกลือค่ะ แบบกรอบๆสวยๆเลยค่ะ หนังมีความกรอบข้างในมีความนุ่มค่ะ นี่เลย การจะใช้ปีกกลางไก่นะ ก็จะทำเป็นไก่ตะเกียบทอดเกลืออ่านี่ค่ะเป็นไก่ตะเกียบได้ยังไง <laughs> แบบนี้นะคะ ปีกกลางไก่อ่ะเขาจะเอามาเป็นปีกแบบนี้เสร็จแล้วการแบ่งครึ่งค่ะ ก็เป็นไก่ตะเกียบได้แล้วค่ะนี่แล้วก็ขยำแป้งมันนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ ปริมาณที่การใช้นะคะ วันนี้เจ็ดขีดค่ะค่ะ ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ เตรียมไก่ให้ได้ในลักษณะแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำการปรุงง่ายๆกันค่ะ มาค่ะ กับวัตถุดิบแค่สามอย่างค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าไอ้แค่สามอย่างของการน่ะมีอะไรบ้าง รับรองค่ะง่ายๆ ก้นครัวแน่นอนค่ะ มาค่ะ ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนหาอ่างผสมมานะคะ แบบนี้เลยค่ะ เทปีกไก่ลงไปเลยค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ โรยลงไปเลยค่ะ ปีกไก่ทอดเกลือนี่เลยค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ โรยลงไปเลยค่ะสองวัตถุดิบแล้วนะคะ ที่การใส่ไปเสร็จแล้วก็อ่าจะใช้มือนะคะ วันนี้ขออนุญาตใช้มือค่ะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งนะคะ ล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ คลุกเคล้าค่ะ ส่วนผสมนะคะ ขยำอ้าว ปีกไก่บิน <laughs> หรือเพื่อนๆอยากจะได้ความหอมของพริกไทยนะ สามารถใส่ได้ พริกไทยป่นนะคะ เหยาะๆๆใส่ลงไป เขาก็จะเพิ่มความหอมนะ นี่ ขยำคลุกเคล้าจนให้ผงปรุงรสกับตัวเกลือค่ะ เขาละลายนะ เนี่ยค่ะ อ่า ละลายได้ที่แล้วนะคะ การจะหมักทิ้งไว้สักประมาณสิบนาทีเนาะ เนี่ยตั้งหมักทิ้งไว้แบบนี้เลยค่ะ ให้ตัวผงปรุงรสกับเกลือค่ะ เขาซึมเข้าไปในเนื้อไก่ ทำให้เนื้อไก่เขาจะมีรสชาตินะคะ ไม่จืดจนเกินไปค่ะ ตอนนี้นะคะ การก็หมักไก่ครบเวลาเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ สิบนาทีค่ะ มาค่ะ เราจะมาใส่วัตถุดิบส่วนที่สามกันค่ะ นี่เลยค่ะ แป้งทอดกรอบนะคะ การจะใส่แป้งทอดกรอบ ใส่แบบเบาบาง โรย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 แบบนี้เลยนะคะ สองช้อน ประมาณสองช้อน เอาแบบบางๆนะคะ การจะใช้เป็นแป้งแห้ง มือค่ะ คลุกเคล้าเลยค่ะ เบาบางพอนะคะ ไม่ต้องให้หนาเกิน เอาแค่คลุกคลุกช่วยค่ะ เวลาทอดเขาจะได้มีความกรอบกรอบ แล้วก็หนังสวยๆนะคะ คลุกเคล้าให้ทั่วเลยค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้ค่ะ ไปค่ะ เราไปทำการทอดกันเลยค่ะ กระทะตั้งเตาใส่น้ำมันเลยค่ะ เปิดไฟแรงเลยค่ะ ให้น้ำมันร้อน หลังจากน้ำมันร้อนแล้วนะคะ การจะเบาเป็นไฟกลางนะ การจะใช้ไฟกลางๆในการทอด อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ปีกไก่ของเรานะคะ ใส่ในระยะแรกๆนะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขานะ ปล่อยให้เขาทำหน้าที่ของเขาไปเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะ การทอดใจเย็นๆมานะคะ สักพักหนึ่งแล้วค่ะ สังเกตดูนะคะ ไก่เขาจะเริ่มมีความเหลืองๆนะคะ นี่เลย อ่า เพื่อนๆทำการพลิกค่ะ ปีกไก่ตะเกียบอะค่ะ แบ่งครึ่งแบบนี้ค่ะ ทอด เขาจะสุกง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญกินง่ายด้วยค่ะ <laughs> ไม่ใช่สุกง่ายอย่างเดียว กินง่ายด้วยนะคะ กินง่ายกินเพลินเชียวค่ะ มือใหม่ขนาดไหนก็ทอดได้น่ากินนะคะ ถ้าทำแบบเป็นตะเกียบแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าเขาจะไม่สุกถึงข้างใน การเป็นนะ เมื่อก่อนอะการเจอปีกกลางไก่อะชิ้นใหญ่ๆอะเสร็จแล้วการก็มาคลุกคลุกคลุกหมักเครื่อง เสร็จแล้วการก็ลงไปทอด พอทอดปุ๊บ อ้าว เราไม่รู้จังหวะไฟ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาจะสุกถึงข้างในไหม คือข้างนอกอะสุกดี แต่ข้างในเปิดออกมา อ้าว ยังเป็นน้ำอยู่เลย ยังเป็นเนื้อแดงๆอยู่เลยอะค่ะ โอ้โห เสียเซลล์มาก นี่เลยค่ะ เลยมา วิธีนี้เลยแล้วกัน มือใหม่ขนาดไหนก็ทอดได้นะคะเนี่ย การจะทอดให้เขามีความกรอบเลยนะ กรอบข้างนอกนุ่มข้างในค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ สำคัญมากๆเลยค่ะที่ไฟเนาะ อ่า นี่นะคะ พูดไปพูดมานะคะ นี่เหลืองกรอบประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะว่าจะอมน้ำมันนะ ทอดด้วยวิธีนี้ค่ะ เขาจะไม่มีความอมน้ำมันเลยนะคะ นี่ การจะทอดให้เหลืองกรอบเลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วการก็จะตักขึ้นแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเพื่อนๆนะคะ เอาไปวาง วางให้กระจายกระจายกันนะคะ ผึ่งให้เขาสะเด็ดน้ำมันนะ พอเขาเย็นตัวลงเขาก็จะเพิ่มความกรอบความน่ากินขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ นี่เลยทำกันง่ายๆ หมักง่ายๆ ทอดสวยๆแบบนี้เลยจ้า ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวกันจะทอดต่อให้เสร็จนะคะ น้ำมันก็ไม่เสียไม่ดำด้วยนะคะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ไก่ตะเกียบทอดเกลือค่ะ นี่เลยค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ นึกอีกทีหนึ่งก็เหมือนน่องกบทอดอ่ะ เออ เหมือนกันเลย ค่ะ เดี๋ยวกันจะมาให้ดูความกรอบความนุ่มของปีกไก่นะคะ นี่เลยค่ะ นี่ สุกนะคะ สุกถึงข้างในนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ กินง่ายฉีกง่ายค่ะ เด็กๆชอบแน่นอนค่ะ นะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ การกินให้ดูนะ เออ การกินให้ฟังนะ ไม่ใช่การกินให้ดู อ่ะค่ะ ทำกันง่ายๆนะคะ กินกันง่ายๆ อร่อยมากมายเลยค่ะ ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ฝากกันไปด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ คลิปหน้ากันมีอะไรง่ายๆนะคะ อยู่กับบ้านมาแนะนำกันอีกค่ะ รอติดตามชมกันค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ